ริมจอวันนี้พาไปดูน้องแอลลี่คนสวยนะคะ บอกเลยคนนี้นะไม่เคยทำให้บอสกึ้งผิดหวัง
อืม
ทำอะไรได้หมดเลยค่ะ ล่าสุดนี่มีการปลอมตัวเกิดขึ้นแล้วนะ
เอ้าเหรอ
น้องปลอมเป็นอะไรไปติดตามกับช่วงเจาะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
อ้ายน้องแอลลี่คนสวยยิ่งมองยิ่งละมุนจะให้ทำอะไรก็ทำได้หมดความสามารถน้องก็เยอะนะคะจะร้องเพลงเล่นหนังหรือพรีเซนเตอร์จัดได้หมดจ้า ไม่เคยทำให้บอสกึ้งนั้นผิดหวังล่าสุดเล่นใหญ่จัดเต็มลงทุนปลอมตัวเป็นแปะยิ้มเซอร์ไพรส์วันเกิดบอสกึ้งไปเลยเออความเซอร์ไพรส์นะคะบอสกึ้งก็จะประมาณเนี้ยมีเหวอกันบ้างอะแม่ มาไม่บอกหยอกกันแบบเนี้ย อาเสยผมแก้เขินนิดนึงถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสักหน่อยนะอากึ้งโต๊ะกระจายไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะจัดให้ขนาดเนี้ยโบนัสสิ้นปีสักกี่แสนดีคะอากึ้ง
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
ฮะทีมงานขอน้ำให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ พูดถึงเรื่องเงินกี่แสนดีหัวเราะไม่คล่องเลยเออ
เออหัวเราะแห้งๆ <chuckles>
เออ